สวัสดีครับ ผมบูล Sales Engineer จากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้นะครับจะมาต่อในส่วนของ อี พี สาม นะครับ ในเรื่องของการสร้าง Assembly Sequence นะครับ Assembly Sequence นะครับ ก็คือคำสั่งบริเวณที่ผมวางเมาส์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วก็คือลูกค้าที่สามารถใช้ Assembly ได้นะครับ ก็สามารถใช้คำสั่ง Assembly Sequence ได้นะครับ Assembly Sequence นะครับ มีประโยชน์ไว้การทำนะครับ Animation เบื้องต้นนะครับ การเคลื่อนที่นะครับ ตามรูปแบบ Kinematic นะครับ ของตัว Constraint หรือการถอดประกอบต่างๆนะฮะ อ่ะผมเริ่มนะครับ คลิกเลือก Assembly Sequence นะครับ เมื่อเราทำการคลิกเลือก Assembly Sequence ด้านบนจะเปลี่ยนเป็นนะครับ NX Assembly Sequence นะครับ พร้อมกับมี Finish ให้เราออกออกด้านนอกนะฮะ step ที่แรกเลยก็คือผม new ก่อน Sequence แรกของผมนะครับ ต้องการโชว์การทำงานของนะฮะระบบกลไกนะครับของตัวนะฮะ คันตักนะครับของรถตัก step แรกเลยนะครับ ผมก็นะครับไปที่นะครับตัว Sequence Navigator นะครับ ก็จะมีตัว Sequence Name นะครับ แล้วก็พวกอะไรต่างๆ ที่เราต้องการจะนะครับกำหนดนะฮะ ผมกำหนดอย่างแรกเลยก็คือกำหนดนะครับ Capture ตำแหน่งนะครับ รูปภาพบริเวณตรงนี้นะครับ ผมก็จะได้นะครับ Camera มาอันหนึ่งละ step ต่อมาตอนบริเวณ ตอนผมโชว์นะครับ ผมต้องการจะโชว์บริเวณนะครับที่เป็นนะฮะด้านข้างแบบนี้ ผมก็กด Camera นะครับ Position อีกทีหนึ่ง นะฮะ Camera Position อีกทีหนึ่ง อ่า step ต่อมาผมเลือก Insert Motion นะครับ ระหว่างทำจริงๆเนี่ยหลังจากที่เรา Camera ไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนะครับ Rotate ได้นะครับ ผมเลือกตัวบุ้งกี่นะครับ ผมใช้ Move Object นะครับ Move Object นะครับ ผมก็นะครับเลือก Move Handle Only นะครับ เพื่อที่จะ align นะครับ ตัวหัว handle ตัวเนี้ยนะครับ ให้อยู่ในแนวที่ผมต้องการก่อน นะครับ จากนั้นผมก็ติ๊กกลับไปที่ Move Object คืนนะฮะ อ่า ผมนะฮะก็โชว์ motion นะครับ บุ้งกี่นะฮะ เริ่มนะฮะเคลื่อนที่ลง นะครับ เริ่มมีการตัก นะครับ แล้วก็นะครับ มีการยกเข้าไปด้านในนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็กดถูก นะครับ อ่า step ต่อมานะครับ ผมก็เปลี่ยนมุมมองมั่งนะครับ ก็คือเข้าวิวที่เป็น isometric อ่า อาจจะถอยสักนิดหนึ่งนะครับ จะได้มองภาพมุมกว้างได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ผมก็ capture ต่อนะฮะ step ต่อมาผมก็ select object นะครับ ผมก็เลือกตัวบุ้งกี่ตัวนี้นะครับ เลือกไปที่ move object นะครับ แล้วผมก็เลือกนะฮะ ตัวนะฮะตำแหน่ง rotation นะครับ เพื่อที่จะนะฮะเหมือนจะเทนะครับ อ่านะครับอาจจะ move เลยไปนิดหนึ่งนะฮะ อ่าถ้าเกิด move เลยทำยังไงนะครับ motion ของผมอาจจะไม่ค่อย ถูกต้องทีเดียวนะฮะ motion สองของผมเนี่ยผมก็ delete ทิ้งก่อนนะฮะเอาใหม่ นะครับให้กลับไปอยู่ที่เดิม นะครับผมก็ insert motion ใหม่ นะครับเมื่อกี้มือหนักไปหน่อยนะครับแล้วก็ผมไปที่นะครับ move object นะครับ อ่านะครับแล้วผมก็นะครับ move นะฮะ อ่า อ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็กดถูกนะฮะ อ่านะครับคราวนี้ผมปิดคำสั่งละนะครับ อ่าคราวนี้ผมลองมาดูนะครับ motion ทั้งหมดของผมก็คือผม rewind to start กันเลย นะครับผมก็นะครับ rotate ทางไหนก็ได้สักทางหนึ่งนะฮะผมเริ่มกด play มันจะเข้ามา view ที่ isometric นะฮะอ่าไวไปนิดหนึ่งนะครับผมปรับความเร็วนะครับอยู่ที่สองพอ นะครับเริ่มจุดเริ่มต้น นะครับก็คือเมื่อผมกด play เนี่ยมันจะเข้ามาที่ view นะครับที่เรากำหนดนะฮะแล้วก็ show motion นะครับที่เราสร้างขึ้นมา คราวนี้แต่ละ motion เนี่ยอยากจะให้มันละเอียดมากขึ้นนะฮะ เราสามารถที่จะไปเพิ่มนะครับกำหนดนะครับในส่วนของตัวเฟรมนะฮะ นะครับ ในส่วนของเฟรมเนี่ยนะครับมันจะมีตั้งแต่ในส่วนของที่เป็นอ่าแต่ละ motion เนาะ นะครับก็คือมีนะครับเฟรมตรงที่ผม move นะฮะสมมุติว่าจากเดิมเนี่ยมันได้แค่ห้าเฟรมนะครับผมต้องการสักสิบห้าเฟรม นะฮะตรงนี้สองเฟรมนะครับผมต้องการสักหกเฟรม นะครับตรงนี้หนึ่งเฟรมแล้วผมต้องการสักนะครับสัก อ่าห้าเฟรมนะครับ เพื่อให้มันละเอียดมากขึ้น motion นี้ก็เหมือนกันนะครับผมต้องการสิบเฟรมเลย อ่าคราวนี้ผมก็รีวายกลับไปที่จุดเริ่มต้น นะครับแล้วผมกด play นะครับก็จำนวนเฟรมจะละเอียดมากขึ้นนะครับยิ่งใส่ละเอียดมากขึ้นยิ่งดีนะฮะ อ่านะครับอันนี้ก็จะเริ่มเห็นการ movement ของมันละ อ่านะครับยิ่งใส่ละเอียดนะครับภาพมันจะยิ่งดู smooth มากขึ้น อ่า อันนี้ประโยชน์แรกของตัว Assembly Sequence นะครับผมขออนุญาต finish ออกมาก่อน ประโยชน์ที่สองมันก็คือการถอดการประกอบนะฮะการถอดการประกอบเนี่ยผมก็นะครับ suppress ตัว constraint ก็คือผมไฮไลท์ทั้งหมดโดยการกด shift นะครับผมเลือก suppress หรือกดเครื่องหมายถูกด้านหน้าออก นะครับเหตุผลที่ผมระงับ constraint ก่อนเนี่ยเพราะว่าผมจะทำการแยกตัว component นะครับมันออกมา คราวนี้นะครับผมก็ไปที่ Assembly Sequence นะครับผมไปที่ Sequence นะครับสร้าง Sequence ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น Sequence สองนะฮะ Sequence สองเนี่ยนะครับผมก็นะฮะ เริ่มนะฮะทำการเลือกใน อ่าโทษทีนะครับ Sequence สองนะฮะผมเลือกนะครับในส่วนของ insert นะครับ อันดับแรกเลยก็คือนะครับ Record Camera ก่อน สอง ก็คือผมเลือกนะฮะ Insert Motion นะครับ สมมุติว่าผมเอาชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ผม move นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ กดถูกนะครับ เลือกชิ้นนี้นะครับ move มาประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะฮะกดถูกนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ทั้งเซตเลยนะฮะทั้งเซตเลยอ่านะครับ ผมยกขึ้นออกมาก่อนนะฮะยกขึ้นออกมาก่อนนะครับ แล้วก็กดถูกนะครับอ่าชิ้นนี้นะครับ ผมก็ถอดออกมานะครับ แล้วก็อาจจะมี rotate นะครับ เพื่อที่จะให้ดูนะครับ มุมมองสมจริงมากขึ้นนะฮะอ่านะครับ แล้วก็โอเคนะครับ กดถูกนะครับบุ้งกีนะครับ ก็คือผมเลือกอะไรตัวทิศทางใหม่นิดหนึ่งนะครับ move handle อย่างเดียวนะครับ align ใหม่โอเคนะครับ แล้วก็ move นะฮะปึ๊บนะครับ move มาทางนี้อ่ะนะครับ ถูก โอเคอ่ะคราวนี้นะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับของตัว assembly sequence อันนี้นะครับ ผมกดปิดไปนะฮะ ผมก็นะครับเลือกนะฮะกด playback นะครับ playback ผมก็จะได้ motion นะครับ การประกอบกับนะฮะ motion การประกอบกับอ่านะครับ motion การประกอบกับจำนวนเฟรมอาจจะต้องเพิ่มสักนิดหนึ่งนะฮะ ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่านะครับ มันยังดูภาพมันยังไม่ค่อย smooth นะฮะอ่านะครับ อันนี้ก็เป็นการประกอบกับนะครับ ถ้าเกิดกดนะครับ play forward นะครับ ก็เป็นการนะฮะถอดนะฮะถอดตัวชิ้นงานอ่านะครับ ก็เป็นตัวช่วยนะครับในการสร้าง motion นะครับ ไว้สำหรับทำ presentation นะฮะหรือจะลองเช็คนะครับ การชนของตัวชิ้นงานก็ได้นะครับอ่าวิดีโอหน้านะครับจะเป็นตัว assembly sequence นะครับ ซึ่งนะฮะจะไม่ได้อยู่รวมบนแพ็กเกจธรรมดาทั่วไปนะครับ เป็น add-on ก็คือนะครับ extraction part กับนะฮะ motion evolute นะฮะสองอันนี้นะครับ ในส่วนของ อี พี สี่ นะครับ ติดตามกันนะฮะ